เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Metal Slug Awakening นะครับ ก็วันนี้นะครับผมพบกับ BLUECHANEL อีกแล้วนะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะกลับมาทำ เกมนี้ยาวๆนะทุกคน นะครับก็ผมมาแจ้งข่าวดีสำหรับผมแล้วกันเนาะนะครับก็ทีมงานนะครับ Metal Slug เนาะนะครับทักมาว่าสนใจเป็น creator ไหมนะครับก็เรียกว่าเพิ่งทักมาเนาะซึ่งเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นสิ่งที่ผมรอคอยมานานมากๆเลยนะตั้งแต่เขาเปิดรับช่วงแรกเนาะแล้วผมก็ไม่ติดนะครับก็ไม่ติดเขาก็ไม่ทักมาสักทีนะแล้วก็แบบว่าเล่นไปเพื่อนก็หายไปทีละคน2คน3คนนะครับก็ จนคิดว่าเฮ้ยหรือว่ามันจะถึงจุดอิ่มตัวของเราแล้วนะครับแต่ว่าทางทีมงานทักมาเนี่ยนะครับก็คงมีไฟเนาะกลับมาเล่นเพราะว่ามันเป็นเกมที่ผมชอบเล่นตอนเป็นเด็กด้วยนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ดีนะผมว่ามันเป็นเกมที่สนุกเลยนะครับแต่ว่าขับผมเนี่ยนะหลายๆคนหายกันไปเรียกว่าขับเนี่ยล้างแล้วนะครับ <laughs> นะเดี๋ยวอาจจะต้องย้ายขับนะครับอาจจะแบบว่าคนเล่นเซิร์ฟ5ก็อาจจะน้อยลงเนาะเดี๋ยวผมอาจจะต้องย้ายขับนะ เซิร์ฟ5นะครับใครที่ว่างๆเนี่ยรับผมสักมีสัก 2-3 ที่ไหมผมย้ายไปเล่นด้วยแล้วกันเนาะนะครับก็ขอบคุณล่วงหน้านะแต่ว่าผมไม่ได้เติมหนักนะทุกคนนะก็มีเติมบ้างเนาะนะครับ ตอนนี้เป็นข่าวที่แจ้งเนาะแล้วก็ฝากยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะใครที่ดูช่องเราแล้วนะครับอยากดูคอนเทนต์อะไรเกี่ยวกับเกม Metal Slug นะครับผมยังไงก็ฝากคอมเมนต์แล้วกันเดี๋ยวผมทยอยทำคลิปให้แล้วกันเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอเรื่องของการจัด rank ปืนอะไรพวกนี้ที่หลายๆคนขอเข้ามานะครับเดี๋ยวทำให้ในคลิปถัดไปเนาะ นะครับส่วนใครที่ดูอยู่เนี่ยนะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเพราะว่าถ้ามีคนดูนะมีคนติดตามนะครับช่องเราเยอะเนี่ยนะครับ อาจจะ โชคดีนะผมเองก็ยังไม่ได้อะไรจากเกมนะแต่ว่าคือแค่เขาถามว่าสนใจเป็น creator ไหมผมก็ดีใจแล้วนะครับก็เดี๋ยวเผื่อนะครับว่าทางเกมมีของรางวัลมาแจกเนาะนะครับผมจะได้เอามาแจกลูกเพจที่น่ารักของเราทุกคนเลยนะครับอาจจะไม่ทุกคนนะอาจจะเป็นกิจกรรมนะครับมาให้ลูกเพจเราเนี่ยร่วมสนุกเนาะ <laughs> นะครับอ่ะทีนี้นะครับผมมีกิจกรรมนะเข้ามานะเป็นกิจกรรมเฉลิมฉลองคริสต์มาสนะครับเดี๋ยวพาไปดูกิจกรรมแล้วกันเนาะในส่วนของตัวกิจกรรมนะครับเพื่อนๆเข้ามาที่กิจกรรมแล้วเนี่ยนะจะอยู่ที่หลายคนอาจหาไม่เจอนะมากดตรงคำว่า เฉลิมฉลองคริสต์มาสนะครับ ในกิจกรรมนี้มีอะไรบ้างเนาะนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะอันดับแรกนะครับให้เราเข้ามาที่กิจกรรมก่อนนะแล้วก็กดเข้าร่วมตอนนี้นะครับ อ่ะเขาก็จะโหลดหน้านี้มาให้นะครับแล้วก็หน้านี้จะเป็นของขวัญเนาะเป็นการสุ่มของรางวัลนะครับแต้ม ที่จะสุ่มนะครับสิทธิ์นี่เห็นไหมเหลือ0ครั้งเดี๋ยวก่อนทำไมผมเหลือ0ครั้งอ่ะผมยังไม่ได้สุ่มอะไรเลยนี่นะครับคือตัวกิจกรรมนะอันนี้เขา ส่วนกิจกรรมนะครับเพื่อนๆเนาะเขาน่าจะเริ่มแล้วแหละนะ น่าจะเริ่มแล้วแหละเพราะได้กิจกรรมมันเข้ามาแล้วเนาะแต้มนะครับเราจะได้อะไรบ้าง1 login ทุกวันนะครับจะได้โอกาสรับการจับเนี่ย2ครั้งนะครับผมแต่วันนี้ผมยังไม่ได้สุ่มเลยนะ <laughs> นะครับแล้วก็แชร์กิจกรรมนะเพียงแชร์1ครั้งนะครับก็จะได้โอกาสนะครับ โอกาสนะเพิ่มอีก2ครั้งนะครับแล้วก็เชิญนะเชิญเพื่อนนะครับที่เป็นการสร้างบัญชีใหม่เนาะใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยเชิญเข้ามานะครับรับโอกาสจับรางวัลเนี่ยถึง5ครั้งเลยนะ5รอบเลยนะครับผม บัญชีที่รับเชิญหลังจากสร้างกิจกรรมนะก็คือต้องเป็นผู้เล่นใหม่ที่สร้าง ID นะหลังจากกิจกรรมนี้หรือว่า เพื่อนๆจะไปสร้าง ID เล่นแล้วก็เชิญ ID ลูกของตัวเองแบบ ID ไก่ก็ได้ ID ไก่ประมาณเนาะเชิญมาเล่นก็ได้นะครับเชิญมาคุณก็จะได้สุ่มเพิ่มอีกนะครับผมตรงนี้เนาะ แล้วก็การจับรางวัลนะครับก็คือ สามารถกดนะ กดจับได้เลยนะครับรางวัลที่จับได้นะก็จะโดนลบออกไปเนาะรางวัลใหญ่ในหน้านี้นะก็จะเป็นอีเตอร์สำริดกับอัญมณีฟ้านะเท่าที่ผมดูนะครับเราสามารถจิ้มดูของรางวัลได้นะอันนี้นะก็จะเป็นของรางวัลใหญ่ทั้งหมดเนาะนี่ครับ ก็จะมีประมาณนี้แต่ผมว่าอีเตอร์เนี่ยใหญ่สุดละอีเตอร์กับเพชรฟ้าเนี่ยใหญ่สุดแล้วนะครับผม นะครับก็เรียกว่าการนะครับเชิญเนาะสามารถเชิญได้ยังไงบ้างนะครับกดที่เชิญด้านนี้เลยครับเพื่อนๆเราก็จะได้โค้ดของเราเนาะแล้วกดสามารถนะครับคนล็อกโค้ดเนาะเดี๋ยวผมทิ้งโค้ดไว้ให้ด้านล่างนะครับ กดคัดลอกไปปั๊บนะครับแล้วก็ไปส่งให้เป็นผู้เล่นใหม่เนาะนะครับ กดที่โค้ดที่เราคัดลอกนี่แหละนะครับเมื่อคุณมาสุ่มแล้วนะ ด้านล่างนะครับถ้าเกิดว่าเราได้ของรางวัลที่เราพึงพอใจแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถ reset ได้นะของรางวัลก็จะมีด้วยกันทั้งหมด8อันด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการแชร์กดแชร์ตรงนี้เนาะก็ได้เพิ่มนะครับ2รอบต่อวันแล้วก็รายวันนะตรงนี้นะครับผม รายวันเนาะนะครับเช็คอินนะ นี่นะครับคุณต้องมาเช็คตรงนี้นะ เห็นไหมก็จะได้สิทธิ์2ครั้งนะครับใครที่บอกว่าพี่ไม่เห็นมีสิทธิ์เลย <laughs> นะครับเนี่ยกดที่รายวันตรงนี้นะจะได้2ครั้งนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตรงนี้ด้วยนะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับโอ้โหเลื่อนยากเหลือเกิน นะฮะเลื่อนลงมาเนี่ยก็จะมีการสร้างโค้ดด้วยนะหมายเลขของท่านยังไม่ได้สร้างโค้ดใดๆนะครับตรงนี้เราสามารถสร้างโค้ดได้นะครับ สามารถสร้างการเข้าร่วมได้นะครับผมแต่ว่าต้องสุ่มก่อนนะต้องไปสุ่มก่อนเดี๋ยวสุ่มก่อนแล้วกันเนาะว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ มาเพื่อนๆเรามาลุ้นกันเรามาลุ้นกันโอ้โห ที่อัพ EP ฟ้านะครับถ้าเกิดผมได้อีเตอร์เนี่ยผมรีเลยนะจริงๆนะฮะ เนี่ยนะครับ ได้ทองเนาะอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปกดแชร์นะกดแชร์ได้2รอบเนาะแล้วกดเชิญ ID ใหม่นะครับถ้าเกิดว่าหาเพื่อนหาผู้เล่นใหม่ไม่ได้จริงๆนะครับก็สร้าง ID ไก่นะสร้าง ID ที่เป็นแบบ จริงๆ ID ไก่วันนี้อาจจะเป็น ID ลองในวันหน้าก็ได้เนาะก็สร้าง ID แล้วก็เชิญตัวเองนี่แหละเข้ามาเล่นนะครับก็ได้เหมือนกันเนาะอันนี้ก็เป็นจับทันทีนะก็ ไม่มีอะไรนะสำหรับกิจกรรมนี้ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะยังไงก็ ขอให้ได้อีเตอร์สำลิดแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อย2ครั้งเกลือเรียบร้อยนะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของนักสู้เนาะที่ผมยังสู้ไม่ครบนะเดี๋ยวไปนั่งสู้นะครับ นะฮะแล้วก็ เนี่ยเดี๋ยวจบซีซั่นนะเดี๋ยวจบซีซั่นนะคิดว่าเดี๋ยวพาไปดูกิลดีกว่านะพาไปดูขับดีกว่านะ นะครับตอนนี้ทั่วไปแล้วเริ่มมีคนกลับมาบ้างเนาะสมาชิกที่ออนไลน์นะกิลผมนะก็จะมี เนี่ย เหลือเล่นกันอยู่ประมาณนี้ทุกคนนะ ผมหายไปช่วงนึงเหมือนกันนะครับคนอื่นก็จะพลัง 800,000 กว่าอะไรเห็นไหมแซงผมไปแล้วนะ <laughs> นะฮะลองกิลตอนนี้ผมปลดไปก่อนนะไม่ได้ login 7 วันนะอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับก็น่าจะประมาณ3ที่แหละนะประมาณ 3-4 ที่นะครับถ้าเซิร์ฟ5กิลไหนว่างๆนะครับฝากทักมานิดนึง นะครับผมเดี๋ยวไปเล่นด้วยเนาะเดี๋ยวขอย้ายไม่ใช่ไปเล่นด้วยดิเดี๋ยวขอไปอยู่ด้วยแล้วกันนะครับประมาณนั้นแล้วกันเนาะนะครับ อ่ะทีนี้ ตรงนี้มีอะไรสุ่มมาใหม่บ้างนะครับก็จะมีในส่วนของ ฮีโร่เนาะฮีโร่สีส้มนะครับเข้ามาใหม่เพื่อนๆนะ ใครที่มีอีเตอร์นะครับไปขุดได้เนาะแต่ต้องกระซิบบอกก่อนว่า ไม่แน่ใจนะว่าปลายเดือนหรือว่าอาจจะเป็นต้นปีนะจะมีฮีโร่ใหม่เข้ามานะครับจะมีฮีโร่ใหม่เข้ามาอีกนะครับฉะนั้นเนี่ยใครจะใช้ก่อนตัวนี้ยังไงได้ใช้แน่นอนนะครับคุณสามารถสุ่มได้เนาะแล้วก็ คืออันนี้นะครับรางวัลเนี่ยก็คือสุ่มเนี่ยมันมีโอกาสเลยนะ6ถ้าเกิดดวงคุณซวยสุดๆอะนะครับ60อีเตอร์เนี่ยคุณจะได้ตัวนี้เลยนะครับผมแล้วก็ หรือจะเก็บเพชรไปรอตัวใหม่ก็ได้เนาะนะครับอันนี้ผมก็สุ่มไปหมดแล้ว <laughs> อยากได้ไรเฟิลมากนะเพราะว่า ในส่วนของ Scarlet ผมเนี่ยปลดล็อกไป5แล้วนะได้มา5ตัวซ้ำๆนะทุกคนนะก็อยากได้อาวุธเนาะ แล้วก็อันนี้นะครับก็อันนี้ขุดไปแล้วเนาะนะครับ นี่ก็ขุดตัวละครนะฮะก็ เพื่อนๆนะใครที่อยากขุดแบบคุ้มๆนะครับเพื่อนๆนะสามารถนะครับ มันจะมีแพ็คมออยู่ทุกคน น่าจะยังอยู่นะผมหาก่อนนะอันเนี้ยเก็บเพชรแดงนะครับผม 1,000 เนาะนะครับ เก็บเพชรแดง 1,000 ตรงนี้นะครับผมคุณสามารถนะครับ ซื้อตรงนี้นะครับซื้อแค่ 1,000 นะคุณสามารถเล่นฮีโร่ได้นะเนี่ยนะครับคุณจะได้เศษฮีโร่เนาะแล้วก็ได้ที่ขุด10 อันนะเนี่ยถือว่าคุ้มมากนะ 1,000 นะครับ 1,000 เพชรแดงเท่านั้นอันนี้เป็นอันที่คุ้มค่ามากเลยนะ ถ้าให้เชียร์นะถ้าให้เชียร์แบบว่ามีเพชรแดงอยู่ไปทำอะไรคุ้มนะครับ ส่วนคอไอ้ส่วนประดับเนาะประดับเนี่ยบางอันเขาออกไปแล้วนะผมก็ซื้อไม่ทันเหมือนกันนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับเดี๋ยวนี้ผมมาเติมอีกพรุ่งนี้เนาะ เพราะว่าอยากได้อีเตอร์หยกแดงด้วยนะครับ35 บาททุกวันเนี่ยอันนี้ได้สุ่มนะเดี๋ยวผมน่าจะเติมอีก2วันเพราะว่ามันเหลือ2วัน1ชั่วโมงนะครับ ก็จะได้สุ่มอีเตอร์หยกแดงเนาะสุ่มเท่าไหร่ ได้รับนะได้รับอีเตอร์หยกแดง1อันนะครับแล้วก็ได้เพชรด้วยนะก็ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าตรงนี้เรามีโอกาสได้888อยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็มีตอนนี้มีเทเวอร์มีอะไรไหมสุ่มพวกนี้นะก็ ยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เนาะ <laughs> นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผม พาเพื่อนๆนะไปลงอดานนี้ดีกว่านะครับ นี่นะครับผมแผนไล่ล่าเนาะอันนี้ก็เล่นไปสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะ สำหรับเมื่อวานที่เล่นไปเนาะใช้เซตนี้เลยนะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะเซตฟ้าเขียวนะครับก็ผ่านยาวมาถึงนี่เลยเดี๋ยวผมขอ reset แล้วกันเนาะเพราะว่า เราไม่ผ่านบทที่4นะครับโรงงานอาวุธเนาะเดี๋ยวเอาเป็นอะไรดีล่ะเอาเป็น คีไหม เอาเป็นเซตคีแล้วกันเนาะแล้วก็ที่อยากได้เลยนะแช่แข็งกับ missile ลูกใหญ่นะครับผมเดี๋ยวลองหาแล้วกันได้แช่แข็งมาอันนึงแล้วนะแล้วก็ อยากได้เป็น missile ลูกใหญ่นะมาช่วยเคลียร์นะครับ หนุ่มดำไม่เอาเนาะทุก วินะครับ crit rate จะเพิ่มขึ้น10นะครับผมเอาไปด้วยแล้วกัน เน้นคีแล้วก็อยากได้อีกอันหนึ่งก็คือที่เป็นสีเขียวอัตราลั่นกระสุนนะอันนี้ไม่เอานะครับนี่ผมรีไปก่อนเนาะ นี่ไง missile ลูกใหญ่มาแล้วเพื่อนๆนะครับ missile ลูกใหญ่มาแล้วนะครับผมแล้วก็เพิ่ม damage อาวุธ เอาอันนี้ไปด้วยเนาะนะครับ เพิ่มคีนะฮะ อีกอันนึงเนี่ยเดี๋ยวเราไปหาที่มันเป็นสีเขียวนะ Copy โดนอันนี้ก็ ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะก็จะมีกระสุนแบบเดียวกับตัวละครเอาไปก็ได้ นี่ทุกคนอันนี้คือดีนะ สีเขียวที่บอกว่าเรียกนะครับเมื่อมีอัตราเมื่อไม่ใช่มีอัตราเมื่อใกล้ๆมีตำแหน่งเนาะจะเพิ่มอัตรา RF เพิ่มอีก 30% นะครับอันนี้ก็ดีเพิ่มอัตรา RF แต่ผมว่าเอานี้แหละนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองเซตนี้กันนะว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับแล้วก็ปืนนะครับ ปืนพยายามเลือกแค่3ชิ้นนี้เนาะผมเอาไรเฟิลออกนะแล้วก็เดี๋ยวใส่เป็นปืนน้ำแข็งเข้าไปเนาะนะครับ พลังลดไปหน่อยไม่เป็นไรช่างมันนะครับ คือพยายามยัด3 debuff นะทุกคนนะมันจะได้แบบว่า เล่นง่ายนะครับมันจะได้เล่นง่าย damage มันจะได้พุ่งนะฮะ <laughs> พุ่งหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวไปลองดูกันเนาะนะครับว่าจะผ่านหรือเปล่านะสำหรับเซตนี้นะครับ มาถึงก็ยิงไปเลยนะครับนี่แล้วก็สร้างขึ้นมานะปุ้งปุ้งปุ้งเข้าไปครับผมแล้วก็กดเข้าไปครับ ยิงนะ3 debuff ครับเพื่อนๆนะ3 debuff แล้วเปลี่ยนครับผม3 debuff แล้วก็เปลี่ยนนะครับแล้วก็ยิงพยายามยิงข้างหลังให้ติด weak นะครับพยายามยิงข้างหลังให้ติด weak เนี่ยยิงไปเลยนะครับ โหจังหวะพอดีมันหลบพอดีเพื่อนๆมันหลบพอดีนะ นะครับ สวยแล้วทุกคน <laughs> สวยแล้วนะครับไลล่าผมตายแบบไม่น่าตายแต่ก็ยังผ่านเห็นไหม ผ่านอย่างง่ายเลยนะครับใครที่ยังไม่ผ่านนะขออนุญาตแคปรูปไปนิดนึง เซตนี้นะครับผมตีบอสดีมากนะ น้ำแข็งนะครับน้ำแข็งแช่ไม่ให้มันกิ้งแต่เมื่อกี้มันผมเล่นพลาดไปนิดนึงแล้วก็ missile ลูกใหญ่เนาะแล้วก็พวกของเรียกอะถ้าเกิดว่าคุณมีพวก Gatling อะไรพวกเนี้ยมันก็จะเล่นง่ายนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเนาะใครที่ยังไม่ผ่านนะครับนี่เลยรับอีเตอร์ไปอีกหนึ่งอันนะครับผม แต่ว่าผมน่าจะยังไม่ขุด <laughs> จะขุดไหม เดี๋ยวไปดูดิว่าเราขาดอีกเท่าไหร่เนาะคือผมเพิ่งขุดไปเมื่อรอบที่แล้วนะครับโอ้โหแอปผิดหวังมาก ซึ่งขุดไปแล้วแบบว่าได้นะทุกคนได้ของแบบห่วยมากนะ <laughs> ได้ปืนบาซูก้าเหลืองนะครับจริงมันก็ไม่ห่วยหรอกนะก็ไม่ห่วยหรอกมันก็ตาม rate แหละเนาะนะครับ แต่ก็อยากจะได้ที่มันดีกว่านี้ตอนนี้ก็47ผ่านแล้วก็เหลือ48นะหลายคนก็ไปไกลกว่านี้แล้วนะครับ เนี่ยส่วนด่านเนาะถ้าเป็นตามด่านทั่วๆไปนะเพื่อนๆลอง ผมเปลี่ยนเป็นไรเฟิลเหมือนเดิมไหมหรือเป็นแช่ดิ แช่ก็ได้เนาะแต่ค่าพลังมันจะหายไปนิดนึงนะแต่ว่ามันจะได้เขาเรียกว่า buff 3 debuff นะครับเวลายิงบอสเนาะ นะครับ ช่วงแรกอาจจะเล่นยากหน่อยนะไอ้ด่านพวกนี้ผมว่ากระสุนมันมาเยอะมาก นะครับแต่ถ้า2ตัวนี้ใครที่มีเนาะนะครับเอา2ตัวนี้ไปเล่นแล้วปลดล็อกอะนะครับจะค่อนข้างดีอย่างลูกน้องพวกนี้ผมเชียร์เป็นผลึกนะผลึกอาจจะค่อนข้างดีเลยนะครับ มันจะให้ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเพื่อนๆนะฮะ แต่ว่าตาแรกๆมันจะเล่นยากหน่อยกระสุนมันเพียบเลยนะ กระสุนเต็มหน้าจอเลยนะครับไม่รู้จะเยอะไปไหน <laughs> กระสุนแบบพึบพับเลยนะครับแบบโอ้ยหลบไม่พ้นหลบยากเหลือเกินนี่ขนาดยืนยิงมันก็ตายยากอยู่แล้วนะยังเอากระสุนไปแบบเราต้องโจกเราต้องหลบอีกนะเนี่ยเห็นไหม กระสุนเพียบเลยครับเพื่อนๆโอ้แล้วยิงเข้าไปครับตายไหมเอ้ยผ่านแล้วนะครับ เนี่ยถ้าเป็นผมเล่นนะผมชอบเป็นไอ้ผมรีไปเลยนะเรายังมีโอกาสรีเยอะนะทุกคนนะเลือกเป็น ไม่เจอฮะ <laughs> เอา missile ไปก่อนก็ได้ นะครับเป็นผลึกอะเล่นง่ายนะจริงๆนะครับเพื่อนๆก็ลองดูก็ได้นะ ผมว่ามันค่อนข้างง่ายนะครับ เดี๋ยวกดให้ดูอีกสักตาแล้วกันนะทุกคนเนาะนะครับ แต่คนอาจจะไม่ค่อยชอบดูแบบด่านพวกนี้นะอยากดูด่านบอสเลยใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมรีบเล่นรีบจบนะฮะรีบเล่นรีบจบเดี๋ยวคลิปหน้ามาทำด่านบอสให้ดูอีกนะครับ ก็ถ้าใครนะครับดูคลิปอยู่เนาะแบบยังเล่นด้วยกันอยู่ยังไงก็ฝากกันคอมเมนต์แล้วกันนะกดอะไรก็ได้เนาะ นะครับเป็นกำลังใจกันสักนิดนึงนะผมจะได้มีกำลังใจเล่นต่อไปนะ นะครับจริงๆเขาแค่ทักมาบอกเองนะว่าสนใจไหมนะแล้วก็ยังไม่ได้แจ้งอะไรเพิ่มเติมนะผมก็ดีใจไปแล้วนะ <laughs> เหมือนแบบอารมณ์แบบจีบผู้หญิงอะแล้วแบบว่าเขาคุยด้วยแบบเขาแบบ นะมีอะไรตอบรับนิดนึงนะเราก็ดีใจนะมันเป็นเกมที่เราชอบนะครับ เปรียบเทียบซะเห็นภาพเลยใช่ไหมล่ะนะครับเนี่ย นะครับผม รีเข้าไปนะครับหา นี่เจอผลึกแล้วนะครับผลึกอะค่อนข้างดีค่อนข้างเชียร์นะ แบบไหนที่ตัวละครเยอะๆนะครับ ถ้าเลือกแล้วไม่โอเคก็เราก็รีได้เนาะนะครับ นี่ครับผม ซึ่งตัวละครผมมันเล่นง่ายเลยนะตัวซับผมครบนะ2ตัวนะครับตัวซับครบ2ตัวเลยเล่นง่ายด้วยแหละนะครับ เล่นง่ายเลยเพื่อนๆนะครับยิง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 เข้าไปเนี่ยนะครับแล้วก็โดดไปเก็บผลึกนะครับผม เนี่ยเห็นไหมผลึกเพียบเลยครับ เล่นง่ายจริงนะ นี่เรียบร้อยไงอ่ะไงล่ะนะฮะไม่ตายด้วยนะครับผมแต่อันนี้หมดแล้วอ่ะเอาเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ มันหมดไปแล้วนะครับผม ตัว sup ที่ผมว่า damage ค่อนข้างดีเลยนะ2ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีอยู่ในทีมเนาะ เรียกน้องฉลามออกมานะครับแล้วก็ยิงเข้าไปครับ skill มีกดใช้เลยครับผมไม่ต้องงกไม่ต้องกักนะเดี๋ยว <laughs> ไม่ผ่านนะครับแล้วก็ไปเก็บผลึกด้วยทุกคนโอ้โหตายครับอันนี้เล่นโง่เองครับผม <laughs> จริงอันนี้เล่นโง่เองนะโทษใครไม่ได้เลยนะแบบเฮ้ยเห็นกระสุนอยู่แล้วไปกดรับทำไมใช่ไหม อาจจะตายในด่านนี้นะครับพลาด หลายคนบอกว่าถ้าเกิดว่าลงไม่รอดให้กดย้ำๆ2ทีนะเดี๋ยวมันจะลงมาให้เรานะครับ ปืนน้ำแข็งก็สโลว์ดีนะแต่ยิงรถถังมันยิงไม่เข้าต้องเล่นบาซูก้านะครับบาซูก้ายิงเข้านะ ใครที่ยังไม่มีปืนดีๆนะก็ขอให้คุณได้ปืนดีๆไวๆแล้วกันนะครับขอให้ได้ปืนทองเยอะๆเนาะ ผมเล่นมาประมาณตอนนี้110เท่าไหร่วันนี่แหละนะครับก็ประมาณ3เดือนเนาะมีปืนทองอยู่2กระบอกนะครับอยากได้กระบอกที่3เหมือนกันเพื่อนผมได้ครบหมดแล้วนะ3กระบอกนะได้ไรเฟิลได้ Gatling ได้ sniper นะครับมันเลิกเล่นเลยบอกว่ามันได้ครบแล้วไม่ได้ครบตามที่มันตั้งไว้แล้วนะแล้วผมก็แบบเอ้า แล้วผมจะเล่นกับใครวะเนี่ย <laughs> เนี่ย ก็ยิงยิงยิงเข้าไปครับแบบนี้เนาะ โอ้โหถึกเหลือเกิน นะครับนี่มีฉลามช่วยเรายิงด้วยนะแล้วก็มีนกด้วยนะครับ นกก็ปูดตาแดงน้ำแห้งก็ตายนะครับผม แม่ไงล่ะ ง่ายไหมทุกคนเนี่ยเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะ ตั้งแต่มีเอฟเฟกต์มีอะไรใหม่เข้ามานะครับแล้วก็อันนี้ผมเลือกเป็นโดรนแล้วกันนะ พอ missile มันก็ดีนะ missile ก็ดีโดรนก็ดีนะครับเลือกอะไรก็ได้ แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบ เนี่ยยิงเข้าไปครับยิงเข้าไป โอ้โหโชคดีครับไม่เข้าครับผมถ้าเข้ามาที่ผมแตกเลยนะเมื่อกี้นะครับ แล้วในมือถือ ROG Phone ผมเล่นไม่ได้เหมือนกันนะใครใช้มือถือแล้วรู้สึกมันไม่ลื่นมั้งเพื่อนๆ ฝากคอมเมนต์นิดนึงนะ ROG Phone ผมที่เคยเล่นนะกากเลยนะ งงเลยอะเล่นไม่ได้ต้องเล่นใน iPad นะฮะ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ แล้วก็นี้เอาเป็นอะไรดีครับเอาเป็นผนึกเนาะ นี่ครับเดี๋ยวผมลองเล่นให้ดูว่าเซตประมาณพวกนี้ใช้ได้นะผ่านด่านนะครับนี่ไงล่ะนะครับ ยังไม่มีใครมาเลยผมยิงขู่ไปแล้วครับโอ้โหอย่างนี้ก็เรียกฉลามออกมาสิครับผม นี่ครับผมปุ๊บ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  damage ฮะโอ้โห ฟูกิครับผมเป็นตัว sup ที่ดีมากนะอย่างที่บอกนะว่าตู้มันไม้ขุดอีกแล้วนะครับ60การันตีใครอยากได้ขุดเลยครับคุ้มฮะ จริงถ้าเกิดคุณอัพสักขั้น2ได้เนี่ยตัวมันจะเก่งมากนะเก่งกว่านี้อีกนะครับก็โดนก๊อปปี้แล้วกันเนาะ นะครับ นี่เพื่อนๆฉีดเข้าไปฉีดเข้าไปครับ ด่านที่ยากที่สุดสำหรับผมนะน่าจะเป็นด่านปูมั้งแล้วก็ด่านนี้แหละนะที่มันเป็นเรือรบอะนะครับลูกน้องมันเก่งจัดเลยนะ เก่งมากลูกน้องอะนะครับ นี่ครับผมยิงเข้าไปครับ เรื่องของการอัพคอก็สำคัญนะรอบนี้วันนี้ผมเหมือนยังไม่ได้ลงไอ้นี่เลยนะครับ ผมยังไม่ได้ลงท้าสู้ห่วงเลยนะ ดึกๆมันลงไม่ทันแล้วด้วยนะดึกๆลงแล้วไม่ค่อยมีใครมาลงกับเราเลยนะครับ นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอบนี้ผมเลือกเป็นอะไรดีครับมันเลือกอะไรไม่ได้แล้วนะถึงเราจะหล่อแต่เราก็เลือกไม่ได้นะครับอันนี้หยอกนะทุกคน <laughs> นะครับมันเรารีไปหมดแล้วเนาะ นะครับผม ยิงเข้าไปก่อนยิงเข้าไปก่อนนะครับ นะครับยิงเข้าไปยิงเข้าไป missile ผมว่าดีนะบาซูก้าเนี่ยนะครับแล้วมันมีบาซูก้า awake แล้วนะแต่ปืนเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่มีงบ awake สักกล่องนะครับถ้าทีมงานใจดีนะก็ ขอ awake ปืนสักกระบอกได้ไหม <laughs> จะเอาได้เอามารีวิวลงคลิปนะครับ เนี่ยไปขอเขาอีกนะ แล้วก็นะครับอันนี้เลือกเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ แต่ผนึกเนี่ยต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ค่อยเหมาะกับด่านบอสเท่าไหร่นะครับ มา เดี๋ยวไปลองดูนะครับผมว่าจะผ่านไหมนะครับถ้าผ่านก็ดีไป ถ้าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะ ถ้าผ่านก็ดีไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรนะครับพยายามยิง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 นะ ยิงให้ได้เยอะที่สุดนะครับระวังลูกน้องนะ ปืนนะไม่เท่าไหร่หรอกนะครับไอตัวลูกน้องนะมันของจริงเลยทุกคน นะจริงๆ แล้วก็ลูกกระสุนลูกใหญ่ช่วยได้นะไอ้กระสุนปืนลูกใหญ่นะครับช่วยได้เยอะเลยนะ ตัว missile นะครับ missile ช่วยได้เยอะเลยทุกคน โอ้ตายครับเปลี่ยนไม่ทันอันนี้เล่นผิดเองครับ อันนี้เล่นผิดพลาดเองนะทุกคนนะผมเปลี่ยนไม่ทันนะครับเมื่อกี้เนาะ น่าจะไม่จบแล้วมั้งเนี่ยเปลี่ยนอาวุธไม่ทันนะครับ เราเลยไม่ได้รัวเลยนะเราเลยต้องยิงบาซูก้าใส่นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ผ่านก็เดี๋ยวเล่นใหม่แล้วทุกคนเนาะนะครับ ไม่ผ่านก็เดี๋ยวเล่นใหม่เอานะโอ้โหไม่ทันจริงๆมั้งเนี่ยนะปืนมันช้าปืนมันยิงช้าทุกคน นะครับเรียบร้อยอันนี้เล่นพลาดเองนะครับไม่ได้หลบกระสุน นะเดี๋ยวระหว่างนี้ขอรีเดี๋ยวก่อนนะรีได้เนาะ <laughs> ยังไม่ครบ5นะครับ เป็นคีนะกันเนาะ แล้วก็คีนะครับ อันนี้ไม่ต้องเลือกน้ำแข็งแล้วนะ เพราะว่า บอสมันอยู่กับที่นะครับมันหนักแค่ลูกน้องเนาะนะครับ อันนี้ผมเลือกคีย์ไว้สัก4อันแล้วกันที่เหลือก็เดี๋ยวเป็นอัปเกรดเนาะเป็นสีเขียวแล้วก็ เป็นสีแดงนะครับผม ไม่เจออะไรสวยๆเลย อ่ะนะครับเพิ่ม damage เนาะเมื่อมีฮิต อันนี้สูงเหรอไม่เอาดีกว่าเราเอาเป็นน้อยกว่าดีกว่านะ โอ้โหหนักเลยทุกคน <laughs> หนักเลยครับ หนักเลยนะอุตส่าห์ไม่เอาเมื่อกี้นะทีนี้นะครับได้หลุมดำมาด้วย โอ้โห น่าจะต้องรีอีกรอบนะ น่าจะต้องรีอีกรอบนะครับนี่ผมไม่ได้ ตัดคลิปนะผมเล่นยาวเลยนะเพื่อนๆนะ วิโดนก็ดีนะเอาโดนแล้วกันเนาะโดนอย่างน้อยก็ช่วยก๊อปปี้กระสุนได้นะครับไปนะครับผมเดี๋ยวไปดูเซตนี้กันบ้างนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ต้องพยายามเล็งดีๆ <laughs> ห้ามพลาดนะครับ ใส่บัฟเข้าไปก่อนเนาะนะครับมีอะไรใส่เข้าไปก่อนนะเพื่อนๆนะ มีอะไรใส่เข้าไปก่อนครับยิงลูกน้องมันก่อน ค่อยตัวหลักเข้ามานะนี่ครับยิงลูกน้องเสร็จนะครับเอาตัวหลักเข้ามาโอ้โหเพื่อน ยิงได้แป๊บเดียวเองนะ หลบไม่ทันนะจะขอหยุดโม้ก่อนแล้วกันนะครับหลบไม่ทันกระสุนเยอะแล้วกัน นี่เห็นไหมเปลี่ยนทีเดียวเองนะครับยาวเลยเพื่อนๆเป็นไงล่ะนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแคปภาพนิดนึงนะ จบแล้วนะครับเป็นไงบ้าง2บทเนาะ คลิปเดียว2บทนะครับ ไม่ได้เก่งนะ <laughs> ดวงดีนะดวงดีก็จบไปแล้วนะสำหรับบทที่47 48นะครับเพื่อนๆก็ใครยังไม่ผ่านเนาะ ก็ลองไปตามกันได้นะครับผมลองไปตามกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มกันเลยดีกว่า นะครับ เดี๋ยวไปสุ่มกันเลยละกันนะครับผมสำหรับของรางวัลที่เราได้มานะครับ49เดี๋ยวค่อยเล่นแล้วกันเนาะเดี๋ยวไป ตรงนี้เราก็จะได้ของรางวัลนะเป็นชุดนะครับยิ่งเล่นไกลเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะได้ชุดเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ เนี่ยตรงนี้นะเพื่อนๆนะในเรื่องของการขุดนะครับอันนี้ผมขุดยังไม่ถึง20ใช่ไหมขุดเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเหลือไว้อันนึงนะเหลือไว้อันนึงเอาไว้ขุด เหลือไว้อันนึงไว้ขุดพรุ่งนี้เนาะนะครับเราจะได้ขุดตัวละครด้วยเผื่อเราได้ตัวละครมาอัปเกรดนะฮะเผื่อเราได้ตัวดีๆนะครับเข้ามา ผมก็จำไม่ได้แล้วผมขุดไปเท่าไหร่แล้วนะ รอบนี้ผมจะได้ปืนทองอีกหรือยังนะครับเราก็ต้องมาลุ้นดวงแล้วกันนะเนาะ นะครับต้องมาลุ้นดวง เพราะบางรอบเนี่ยบางรอบมัน60มันก็ออกนะทุกคนนะแต่บางรอบเนี่ยโอ้โหปาเข้าไปประมาณแบบว่า ปาเข้าไปเกือบ90นะครับได้ขุด10ขุดฟรี4เนาะ ไปนะครับ ตรงนี้ต้องให้ดูก่อนนะว่านะครับมันมีแค่3ตัวนะตัวใหม่นะครับอย่างกูกิอะไรพวกนี้ไม่เข้านะครับ ฉะนั้นคุณจะมาหาฉลามมาหากูกิจากตู้นี้บอกเลยว่าไม่มีทางนะครับที่คุณจะได้ เนาะ นะครับ ก่อนนะผมขุดตัวละครทำไมผมได้ปืนอีกแล้ว <laughs> ผมขุดตัวละครนะครับอ่ะอีกรอบหนึ่งยังไม่ออกเนาะนะครับขุดไปเรื่อยๆเนาะนะครับ โอเคเดี๋ยวต้องไปเก็บเพชรเก็บของกันไว้นิดนึงนะแล้วเดี๋ยวเรามาขุดกันใหม่นะทุกคนนะก็ วันนี้นะครับก็ลากันไปก่อนแล้วกันเนาะใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ยังเล่นด้วยกันอยู่ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปแล้วนะครับ อยากดูคลิปอะไรคอมเมนต์แนะนำได้เลยไปแล้วครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆ